Monster Ecology ในวันนี้เราจะพาทุกท่านกลับเข้าสู่พื้นที่ของทางสมาคม Hunter เมเซปอตากันอีกครั้ง เพื่อที่ไปทำความรู้จักกับมอนสเตอร์สายพันธุ์มังกรสัตว์อีกหนึ่งตัวที่มีความดุร้ายและก็มีพลังในการทำลายล้างไม่ได้ด้อยไปกว่า Evil Joe เลย ชื่อของมันนั้นก็คือมังกรดุร้าย Abiorugu ในพื้นที่รอบๆของเมเซปอตานั้นได้มีการพบเห็นมอนสเตอร์สายพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วซึ่งมันจะมีเขาที่มีรูปร่างเฉพาะตัวและมีหางที่ด้านปลายของมันนั้นได้พัฒนากลายเป็นดาบขนาดใหญ่ นอกจากนี้มันยังคงที่จะมีแผ่นกระดูกขึ้นเรียงรายอยู่บนบริเวณหลังของมันอีกด้วย ซึ่งจากการพิจารณารูปร่างลักษณะภายนอกของมันแล้วจึงได้ทำการจำแนกมันออกไปเป็นสายพันธุ์มังกรสัตว์นั่นเอง และได้ทำการสืบสวนอย่างต่อเนื่องซึ่งจากการค้นพบนี้ทางด้านสมาคมฮันเตอร์เมเซปอตาได้ถือให้มันเป็นสายพันธุ์มังกรสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งจะถูกค้นพบและได้ทำการตั้งชื่อให้แก่มันว่า Abiorugu ซึ่งในระหว่างการสืบสวนนั้นไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่าการที่รู้เพียงแค่ว่ามันเป็นหนึ่งในสายพันธุ์มังกรสัตว์เพียงเท่านั้น ซึ่งจากการปรากฏตัวในครั้งนี้ของมันนั้นได้ทำให้ทางสมาคมฮันเตอร์ตกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าไม่มีการพบเห็นอย่างเป็นทางการว่าในพื้นที่แถบบริเวณรอบๆเมเซปอตานั้นมีสายพันธุ์นี้ปรากฏตัวออกมา และจากการที่ได้ค้นพบกับมันนั้นจึงเป็นข้อพิสูจน์ว่ายังมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจหลงเหลืออยู่ในบริเวณใกล้เคียง ดังนั้นจึงทำให้มีกระแสความหวาดกลัวแผ่ขยายออกไปเป็นอย่างมาก แต่ถึงแม้ว่าความวิตกกังวลจะแพร่กระจายออกไปก็ตามนักวิจัยบางคนเองก็กล้าพอที่จะเริ่มสืบสวนต่อไปโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อตัวเองเลย จากการที่ได้มีเหล่านักวิจัยใจกล้าเหล่านั้นจึงได้มีข้อมูลของมันเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากโดยที่มันจะเป็นสัตว์กินเนื้อและเหยื่อของมันนั้นก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตแทบจะทุกรูปแบบเลยทีเดียว มันมีความดุร้ายและหมกมุ่นกับการล่าเหยื่อเป็นอย่างมากโดยที่มันจะไม่หยุดโจมตีตราบเท่าที่เหยื่อของมันนั้นยังไม่หยุดหายใจ และอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเหยื่อของมันนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตแทบจะทุกรูปแบบดังนั้นแล้วในบางครั้งพวกมันก็จะโจมตีและออกล่ามอนสเตอร์ที่ขนาดใหญ่กว่าตัวของพวกมันเองอย่างดุดัน และเนื่องจากความดุร้ายของมันนี้เองจึงทำให้ทางสมาคมฮันเตอร์ทำการเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่ามังกรดุร้าย แต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะมีความดุร้ายมากเท่าไหร่ก็ตามพวกมันก็ยังคงแตกต่างกับอีวิลโจ เนื่องจากไม่มีรายงานพบเห็นว่าพวกมันจะทำการกินพวกเดียวกันเอง แต่ในทางกลับกันนั้นพวกมันค่อนข้างที่จะสื่อสารกับพวกมันเองซะด้วยซ้ำไป จากการสันนิษฐานนี้ก็ได้มีสิ่งที่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการเนื่องจากมีการพบเห็น Abiorugu สองตัวทำหน้าที่ร่วมกันนั่นเอง ทางด้านเขี้ยวของมันนั้นมีความแหลมคมเป็นอย่างมาก ส่วนหางของมันเองก็มีความแหลมคมคล้ายกับใบมีดเช่นกัน ดังนั้นแล้วจึงทำให้ร่างกายของมันนั้นเปรียบเสมือนเป็นอาวุธทั่วตัว และนอกจากนี้การโจมตีในแต่ละครั้งของมันเองก็มีพลังมหาศาลเป็นอย่างมาก พวกมันนั้นสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ที่อยู่ห่างจากตัวมันได้ด้วยลมหายใจแห่งไฟ และการกระโดดด้วยขาอันแข็งแรงของพวกมันเอง ส่วนแผ่นกระดูกด้านหลังของมันนั้นที่เหมือนว่าจะเอาไว้ใช้ในการปกป้องร่างกาย แต่ทว่าเมื่อร่างกายของมันมีความร้อนสูงขึ้น มันจะทำการปลดปล่อยความร้อนออกจากบริเวณนี้ นอกจากนี้แผ่นกระดูกบนหลังของมันนั้นยังมีบทบาทหน้าที่ในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย เช่นการทำให้ร่างกายของมันอบอุ่นเมื่อมันต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่หนาวเย็นเป็นต้น ส่วนทางด้านเขาสองข้างที่ใหญ่และยื่นออกไปทางด้านหลังของมันนั้นจะเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากกะโหลกของมันโดยที่มีหนังหุ้มเอาไว้อีกที เมื่อมันโกรธกล้ามเนื้อบริเวณหลังของมันจะทำการยกตัวขึ้น และแผ่นกระดูกที่บริเวณด้านหลังของมันนั้นก็จะกลายเป็นสีแดงเนื่องจากการขยายตัวของหลอดเลือดในขณะที่มันโกรธนั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อขยายส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและปรับปรุงสมรรถภาพทางการเคลื่อนไหวและการโจมตีของมันได้ นอกจากนี้รูปแบบพฤติกรรมของมันนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ซับซ้อนขึ้น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับระดับความโกรธของมัน ซึ่งยามที่มันอยู่ในสภาวะนี้ การโจมตีที่มีการผสมผสานระหว่างความเร็วและน้ำหนักของกันและกันจะไหลลื่นยิ่งขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมันสามารถทำการหลั่งน้ำย่อยที่มีความเป็นกรดสูงออกมาจากทางปากของมันได้ ซึ่งฤทธิ์ของน้ำย่อยนั้นสามารถที่จะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้หากได้สัมผัสโดยตรง แต่ในช่วงเวลาที่มันโกรธนั้นกล้ามเนื้อต่างๆที่มันใช้ในการโจมตีหลักๆอย่างเช่นขาขวาของมันนั้นจะอ่อนตัวลงเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผลมาจากการปรับปรุงการไหลเวียนของโลหิตและทำให้เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวขึ้นซึ่งก็เป็นกรณีเช่นเดียวกันกับเอสพินัสนั่นเอง โดยปกติแล้วพวกมันจะทำการพักผ่อนในเวลากลางวันและเริ่มออกล่าเหยื่อในตอนกลางคืนซึ่งก็เป็นเวลาที่เหยื่อของพวกมันนั้นกำลังพักผ่อนอยู่นั่นเอง เชื่อกันว่าส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะทำการอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าที่อบอุ่นแต่ทว่าพวกมันนั้นก็ได้มีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้สูงมาก ดังนั้นแล้วจึงได้มีการพบเห็นพวกมันทำการปรากฏตัวอยู่ในแถบพื้นที่ต่างๆเช่นหนองน้ำหรือตามภูเขาหิมะได้อีกด้วย และจากการตรวจสอบในภายหลังได้มีการระบุถึงสายพันธุ์ย่อยของมันที่ถูกเรียกว่าเกียร์ออกในแถบทะเลขั้วโลกอีกด้วย แต่ถึงจะบอกว่าเกียร์ออกนั้นเป็นสายพันธุ์ย่อยของ Abiorugu แต่พวกมันนั้นก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างมากแต่ได้มีการสันนิษฐานว่าเกียร์ออกและอันบีออกนั้นน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากบรรพบุรุษเดียวกัน แต่ถ้าเกิดจะว่ากันตามทฤษฎีแล้วนะครับ เดิมทีพวกมันเนี่ยจะทำการอาศัยอยู่ในเขตหนาว และเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย พวกมันจึงทำการแข่งขันกันเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด เนื่องจากอาหารในบริเวณแถบนั้นจะมีอยู่อย่างจำกัด ซึ่งในจำนวนนี้จะมีตัวที่สามารถเอาชีวิตรอดจากการต่อสู้กับเหยื่อ และทำการพัฒนากลายเป็นเกียร์โอ๊ก เพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น และเพื่อเพิ่มความสามารถในการหาอาหารได้มากขึ้น เพื่อที่จะรับมือกับโลกใบใหม่ที่มันทำการอาศัยอยู่ และก็เช่นเดียวกัน ตัวที่ทำซ้ำการกลายพันธุ์ทีละเล็กทีละน้อยตามสภาพอากาศและภูมิประเทศนั้นก็อาจที่จะกลายพันธุ์กลับมาเป็น Abiorugu ได้เช่นเดียวกันนะครับ Abiorugu นั้นเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์มังกรสัตว์ตัวใหม่ที่ทำการปรากฏตัวครั้งแรกใน Monster Hunter Frontier Forward จุดสาม เป็นต้นมานะครับผม และก็เป็นสายพันธุ์มังกรสัตว์ตัวแรกของ Monster Hunter Frontier อีกด้วย นอกจากนี้ Abiorugu นั้นตั้งแต่ Monster Hunter Frontier G สิบ เป็นต้นมา ก็ได้รับเลือกให้เป็นภารกิจฉุกเฉินเพื่อที่จะทำการไต่ระดับจาก เอช อาร์ หนึ่ง เป็น เอช อาร์ สอง อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีบทบาทเป็นอย่างมากเลยทีเดียวและยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกตรงที่ว่ามันเป็นมอนสเตอร์ original เพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่ได้รับเพลงประจำตัวอีกด้วยนะครับ สำหรับทางด้านการออกแบบของมันนั้นไม่มีข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่จากการที่ได้ไปค้นหาข้อมูลการออกแบบของมันนั้นนะครับผม Abiorugu นั้นเนี่ยจะมีแผงกระดูกอยู่ที่บริเวณหลังของมัน ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับสเตโกซอรัสซึ่งแผ่นกระดูกเหล่านี้จะทำหน้าที่ในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนะครับ ซึ่งก็มีทฤษฎีว่าสเตโกซอรัสเองเนี่ยก็ใช้แผ่นกระดูกที่ว่าในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายเช่นกัน นอกจากนี้นะครับ Abiorugu เองก็ยังมีส่วนปลายแหลมที่ยื่นออกมาจากบริเวณหาง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสเตโกซอรัสอีกด้วย ดังนั้นแล้วจึงเป็นไปได้ว่า Abiorugu นั้นทางแคปคอมอาจจะเอาเจ้าสเตโกซอรัสมาใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับการออกแบบนั่นเองครับ นอกจากนี้เจ้า Abiorugu เนี่ยจะมีหลายสิ่งที่เหมือนกันกับ Evil Joe ซึ่งเป็นสายพันธุ์มังกรสัตว์ในซีรีส์หลักนะครับผม ซึ่งการเคลื่อนไหวหลายอย่างเช่นการเดิน การเหยียบย่ำ การหายใจ หรือแม้แต่การล้มของมันนั้นก็คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนทางด้านนิเวศวิทยาเอง เช่นการขยายกล้ามเนื้อเมื่อตอนที่มันโกรธ การขับน้ำย่อยออกจากทางปาก และการเดินเตร่ไปมาในระหว่างพื้นที่ก็มีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทั้งสองตัวเองก็มีสีของลำตัวเป็นสีเขียวเหมือนกันอีกด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมพวกมันทั้งสองนั้นก็ยังมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในทางด้านนิเวศวิทยา อย่างเช่นแทนที่ Abiorugu จะรักษาอุณหภูมิร่างกายเอาไว้แบบ Evil Joe มันกลับควบคุมอุณหภูมิร่างกายไว้ด้วยแผ่นกระดูกที่อยู่ด้านหลังแทน นอกจากนี้นะครับ Abiorugu เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้หิวตลอดเวลาเช่นเดียวกับ Evil Joe นะครับ และก็ไม่ได้มีการยืนยันเรื่องของการกินพวกเดียวกันเองอย่าง Evil Joe อีกด้วย อีกทั้งพวก Abiorugu เนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกับ Evil Joe ที่จะอยู่ตามลำพัง สำหรับความแตกต่างระหว่าง Abiorugu กับ Evil Joe นั้นเนี่ยที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คงจะเป็นหางที่พัฒนาเหมือนกับใบมีด ซึ่งก็ทำให้ Abiorugu นั้นมีการโจมตีที่หลากหลายโดยใช้หางเป็นผลมาจากการวิวัฒนาการของมันนั่นเอง และลักษณะร่างกายของ Abiorugu นั้นก็จะมีความเพรียวบางมากกว่า Evil Joe อย่างเห็นได้ชัดนะครับ และเมื่อเทียบกันกับสายพันธุ์มังกรสัตว์ตัวอื่นๆอย่างดีโนบันโดหรือว่าอัญชนาบมันเองก็มีร่างกายที่บางกว่าเช่นกัน ซึ่งขนาดลำตัวของมันเองนั้นเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับโบโบลอสด้วยซ้ำซึ่งก็ถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีลักษณะเฉพาะตัวมากเลยทีเดียวครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมาย ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลย และสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ